สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเดรสยาวกันนะคะ เพื่อนๆขอมาค่ะ จาก อี พี ที่ ยี่สิบสาม ด้านหน้าจะเป็นแบบ ทรง A ด้านหลังจะเป็นย้วยนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำกันอยู่ที่ ไซส์ M อก สามสิบสาม เอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบหก ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ นิ้วนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษตีลงมาเลยนะคะเป็นเส้นคอ ได้แล้ววัดเข้ามา หก เซนครึ่งค่ะ ตีมาเลยนะคะ เจ็ด เซนค่ะ แบ่งครึ่ง สาม เซนครึ่ง สาม เซนครึ่งค่ะ ได้แล้วตีเลยค่ะ เราจะหาไหล่นะคะ ไหล่ สามสิบแปด แบ่งครึ่งค่ะ เท่ากับ สิบเก้า วัดเข้ามาเลยนะคะ สิบเก้า เซน ได้แล้วตีมาเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ เราจะหาเกล็ดไหล่แบ่งครึ่งค่ะ สิบสาม เท่ากับ หก ครึ่ง รอบอกอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะคะ หาร ยี่สิบ ได้ สี่จุดสอง ค่ะ เราวัดเข้าเลย วัดเข้ามาเลยนะคะ เป็นเกล็ดไหล่ ความยาวอยู่ เอ่ย ยาวหน้าอยู่ที่ สามสิบหก เซน เราวัดเข้ามาเลยนะคะ สามสิบหก เซน เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ สิบแปด เซน เป็นเส้นอกค่ะ สิบแปด เซน แบ่งครึ่ง เก้า เซน เป็นเส้นบ่าหน้านะคะ ได้แล้วตีเลยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา ยี่สิบ เซนนะคะ เป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซน เป็นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเลยค่ะ ความยาวชุดเราจะอยู่ที่ ห้าสิบ นิ้วนะคะ จากจุดไหล่ เราวัดลงไปเลยนะคะ ห้าสิบ นิ้ว ได้แล้วตีเลยค่ะ เราจะมาหารอบอกกันค่ะ รอบอก แปดสิบสี่ นะคะ บวกหลวม แปด เซนค่ะ ก็เป็น เก้าสิบสอง หาร สี่ นะคะ ได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เราบวก หนึ่ง เซนนะคะ ก็เป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ วัดเข้ามาเลยค่ะ ยี่สิบสี่ เซน เรามาหาสะโพกนะคะ สะโพกอยู่ที่ เก้าสิบเซนบวกหลวมสี่เซนนะคะ เป็นเก้าสิบสี่หารสี่ ยี่สิบสามครึ่งค่ะ วัดเข้ามาเลยนะคะ ยี่สิบสามครึ่ง บวกหนึ่งเซนค่ะ เป็นยี่สิบสี่ครึ่ง เราทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ หน้าบวกหนึ่งหลังลบหนึ่ง ได้แล้วตีเลยค่ะ จากตรงชายนี่นะคะ เราสะโพกเมื่อกี้นี้ เก้าสิบบวกสี่ เก้าสิบสี่หารสี่ ยี่สิบสามครึ่งบวกหนึ่ง เป็นยี่สิบสี่ครึ่งวัดเข้ามาเลยค่ะ ยี่สิบสี่ครึ่ง เราจะทำหางปลาชิ้นหน้าอยู่ที่แปดเซนนะคะ ได้แล้วเราตีเลยค่ะ เราจะไม่ตีเข้าตรงหน้าขานะคะ เหมือนเพื่อนๆเน้นว่าเอาทรงนี้คือคงจะเน้นสบายคือจากสะโพกตีมาเลยค่ะ ก็นี่สะโพกนะคะ เราตีลงมาเลยค่ะ แปดเซน หางปลาอยู่ที่แปดเซนนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเซนค่ะ เรามาหาอกห่าง อกห่างอยู่ที่ สิบแปด แบ่งครึ่ง เก้า อกสูง ยี่สิบ เราตีขึ้นมาหาเกล็ดไหลเลยนะคะ เราจะทำคอ วี อยู่ที่ สิบห้า เซน เพราะเหมือนว่าจะออกงานก็ให้ลึกหน่อยนะคะ คือมาตรฐานเนี่ย สิบสอง เซน แต่ถ้าออกงานเนี่ยต้องลึกนิดนึง สิบห้า เซน จากไหล่เราเข้ามาหนึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะ เราจะปิดเกล็ดคอจากจุดนี้ค่ะ หนึ่งเซน เราไม่เอาจุดนี้นะคะ เราเอาจุดนี้ค่ะ หนึ่งเซน ได้แล้วเดี๋ยวเราจะก๊อปออกไปทำชิ้นหลังก่อนนะคะ เรากิ้งออกไปเลยค่ะ หรือจะตีดิ ตีนะ ตีออกมาเลยค่ะ เส้นคอ บ่าหน้า เส้นอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ความยาว เราตีเป็นเส้นกลางหลังนะคะ จากจุดคอนี่เราวัดเข้ามาเจ็ดเซน เรามาหายาวหลังนะคะ ยาวหลัง อยู่ที่สี่สิบเซน จากเส้นเอวนะคะ วัดขึ้นมา สี่สิบเซนเป็นยาวหลังค่ะ ตีมาเลยค่ะ ขึ้นเซนครึ่งนะคะ จากจุดนี้สี่เซน ก็เท่ากับสองเซน บ่าหลังอยู่ที่สามสิบหก แบ่งครึ่งนะคะ สิบแปด ตีขึ้นมาเลยค่ะ เจ็ดเซน เป็นกดนะคะ ตรงนี้เอาส่วนหนึ่งค่ะ สองเซน มาใส่ตรงนี้ค่ะ สองเซน เราหาจุดนี้มาเป็นไหล่นะคะ ไหล่เท่ากับสามสิบแปด แบ่งครึ่ง สิบเก้า ตีมาเลยค่ะ สิบเก้าเซน เราเป็นแขนกุดนะคะ บ่าหลังเราจะปิดหนึ่งเซน จากเส้นบ่านะคะ วัดลงมาหนึ่งเซน อันนี้แขนกุดนะคะ รอบอกอยู่ที่แปดสิบสี่บวกแปด เก้าสิบสอง หารสี่ ยี่สิบสาม ชิ้นหลังลบหนึ่งนะคะ ยี่สิบสาม ก็เหลือ ยี่สิบสอง ไว้เข้ามาค่ะ อก ยี่สิบสอง เซน สะโพกนะคะ สะโพก เก้าสิบ บวกสี่ ก็เท่ากับ เก้าสิบสี่ หารสี่ ยี่สิบสาม ครึ่ง เส้นสะโพกวัดเข้ามาค่ะ ยี่สิบสาม ครึ่ง เราลบหนึ่งเซนนะคะ เหลือ ยี่สิบสอง ครึ่ง ได้แล้วเราตีมาหาอกเลยค่ะ เรามาหาเส้นเอวก่อนนะคะ จากเส้นตรงกลางหลังเนี่ยค่ะ เป็นเส้นซิป เราจะวัดเข้ามา วัดเข้ามาเซนครึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นซิปค่ะ ตีขึ้นมาเลยนะคะ รอบเอวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บวกหลวมสามเซนค่ะ บวกหลวมสามเซนก็เป็นเจ็ดสิบหารสี่นะคะ ได้สิบเจ็ดครึ่ง วัดเข้ามาเลยค่ะ จากเส้นสิบนะคะ สิบเจ็ดครึ่งลบหนึ่ง ก็เป็นสิบหกครึ่ง บวกเกตสามเซนค่ะ เราติ๊กไว้ก่อนค่ะ เรามาหาชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าสิบเจ็ดครึ่งก็บวกหนึ่งเซนก็เป็นสิบแปดครึ่งนะคะ สิบแปดครึ่ง บวกเกตสามเซน วัดเข้ามาสามเซนค่ะ เราติ๊กไว้ก่อนค่ะ เราดูชิ้นหลังกับชิ้นหน้านี่นะคะ ชิ้นหลังนี่เหลืออยู่หนึ่งเซน ชิ้นหน้าเหลืออยู่สามเซน ก็เป็นสี่เซนนะคะ สี่เซนแบ่งครึ่งเป็นสองเซน เรามาหาเส้นข้างใหม่ค่ะ สองเซน เส้นเก่านี่เราไม่ใช้นะคะ สองเซน เราต้องการเส้นข้างให้เป็นเส้นเดียวกันค่ะ เวลาเข้าออกมามันจะสวยนะคะ ได้แล้วเราตีเลยค่ะ เราจะหาเกล็ดชิ้นหลังนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา สิบห้า เซน เกล็ดสามเซนก็ข้างละเซนครึ่ง จากจุดบ่านี่นะคะ เราแบ่งครึ่ง หาเกล็ดชิ้นหน้าค่ะ อกห่างนะคะ อกห่างสิบแปดก็เท่ากับเก้า เราบวกหนึ่งเซนค่ะ เป็นสิบ ตีขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนนี้แบ่งครึ่งนะคะ ห้าเซน เกล็ดเมื่อกี้เราอยู่ที่สามเซนก็ข้างละเซนครึ่ง เราได้เกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ปรับไหล่แขนกุดกันค่ะ แล้วเราจะมาทำชายกระโปรงกันนะคะ ปิดบ่าหลังค่ะ เราจะปรับไหล่แขนกุดนะคะ วัดเป็นฉากค่ะ จากจุดอก ถึงจุดไหล่นี่นะคะ สิบเจ็ด จดไว้ก่อนค่ะ สิบเจ็ดเซน ชิ้นหน้านะคะ ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ ปิดเกล็ดคอค่ะ แต่งคอใหม่นิดนึงค่ะ คอลึกนี่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แต่นี่วัดลงมาให้ สิบห้า เซนสำหรับออกงาน เรามา เส้นที่ สามเซนครึ่งเลยค่ะ ตีลงมาเป็นจุดไหล่เราหาไหล่ใหม่นะคะ ไหล่ สามสิบแปด หารสองก็ สิบเก้า เซนค่ะ วัดเข้ามาเลยนะคะ จากจุดนี้มานี่ สิบเก้า เซน ได้แล้วตีเลยค่ะ บ่าหน้าเราหาใหม่นะคะ พอเราปิดเกล็ดไป บ่าหน้าอยู่ที่ สามสิบสี่ แบ่งครึ่งค่ะ สิบเจ็ด วัดเข้ามาเลยค่ะ สิบเจ็ด เราได้แล้วเราตีมาเลยนะคะ จากจุดนี้เราวัดลงมา สอง เซนค่ะ เราปิดบ่าหน้า หนึ่ง เซนนะคะ เรามาปรับ ไหล่ค่ะ จากจุดอกนะคะ ขึ้นมาที่จุดไหล่ ได้สิบ สิบแปดครึ่ง ชิ้นหลัง สิบเจ็ด เอามาบวกกันค่ะ สามสิบห้าครึ่ง สิบเจ็ด บวกกับ สิบแปด ครึ่งก็ สามสิบห้าครึ่ง สามสิบห้าครึ่งเราแบ่งครึ่งเลยนะคะ เราเอามาบวกกันแล้วเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เราวัดขึ้นมาเลยนะคะ จาก จากจุดอกเนี่ยค่ะ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตีเป็นฉาก สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ชิ้นหน้าเราลบครึ่งเซนค่ะ ตีมาหาไหล่เลยนะคะ จุดคอเนี่ยค่ะ ตรงคอเนี่ย ถ้าเป็นคอเรากดทิ้งไปครึ่งเซนนะคะ ตรงจุดเนี้ยทิ้งไปครึ่งเซน เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาวัดข้างหลัง สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ติ๊กไว้ค่ะ ชิ้นหน้าเราลบครึ่งเซน ชิ้นหลังเราบวกครึ่งเซนนะคะ ตีมาเลยค่ะ เราได้แล้วค่ะ จุดนี้เราไม่ใช้นะคะ เราได้เส้นใหม่แล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาหาชายกระโปรงกันนะคะ ชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วค่ะ เราตัดออกไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ อี พี ที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ชายเขาจะหน้าสั้นหลังยาว แต่อันนี้มันเป็นชุดเดทยาว เราไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเอาแบบ หน้าสั้นหลังยาวหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นชุดยาว เดี๋ยวเราทำสองแบบเลยแล้วกันเนาะ ให้เพื่อนๆเลือกเอา อันนี้ด้านหน้าเนี่ย เขาจะเป็น เข้ารูปนะคะ เส้นที่เขาเข้ารูปเนี่ย ก็จะ ขึ้นมาจากบ่าหน้าประมาณครึ่งนิ้ว เรามาทำด้านหลังค่ะ อันนี้สะโพกติดตรงลงมาเลยนะคะ เราทำหางปลาอยู่ที่แปดเซน เราตีมาหาเส้นสะโพกเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่เน้นหน้าขา คือไม่แน่ใจว่าที่เพื่อนๆขอมาเนี่ย ต้องการเน้นถ้าถ้าจะเน้นหน้าขาเนี่ยจากเส้นเอวเนี่ยวัดลงมาสิบห้า สิบห้านิ้ว นะคะ คือ เดรสยาวเนี่ยมันทำได้หลายทรง ถ้าจะเน้นหน้าขาก็คือจากจากเอวเนี่ยวัดลงมาสิบห้านิ้ว แล้วเราก็จากตรงเส้นข้างเนี่ยเราวัดเข้ามาสักครึ่งนิ้วเป็นคอดเข้าไปหน่อยนึงรัดหน้าขานิดนึงแล้วก็ค่อยตีเป็นหางปลาออกไปก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะทำเหมือนกับ อี พี ที่ยี่สิบสาม คือแยกที่สะโพก แล้วก็ตีแยกเลยค่ะ จากเส้นเกล็ดเนี่ยค่ะ ตีลงมาเลยนะคะ เราแยกอยู่ในจุด สะโพกนะคะ เส้นสะโพก แบบที่ อี พี ที่ยี่สิบสาม ที่เพื่อนๆขอมาเนี่ย ในจุดเนี้ย เราจะแยกอยู่ที่สองนิ้ว ประมาณสองนิ้วนะคะ ซึ่งมันเป็นกระโปรงสั้น มันก็จะออกเป็นย้วยแบบ เออ ไอ อี พี ที่ยี่สิบสาม เนี่ยเราตัดให้ เราตัดขายพนักงานออฟฟิศ เขาก็จะใส่แบบ สวยๆ แบบเดินพิ้วๆ สบายๆ แต่ถ้ามาเป็นกระโปรงยาวปุ๊บเนี่ย ถ้าเราแยกตรงนี้สองนิ้ว มันก็จะเป็นแบบบานมากเลยนะ บานออกไปแบบ ประมาณนี้เลยแหละ อืม ถ้าเป็นยาวเนี่ยไม่น่าจะบานถึงขนาดนี้นะ เรา ลองสักสามเซนดูนะคะ ประมาณน่าจะสวยกว่า คือให้มันมี ย้วยหน่อยๆ แต่ว่าไม่เยอะ สามเซน จากจุดนี้นะคะ สามเซน แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเยอะก็แล้วแต่มันดีดได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่นี้เราจะทำอยู่ที่ สามเซน อันเนี้ยถ้าเราจะเอา ข้างหลังยาว ข้างหน้าสั้น เราก็เอาตรงข้างเนี่ย มาจับวัดได้เลยค่ะ ตัวที่ อี พี ที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เราจะต่างกันอยู่ที่ สี่ นิ้ว ถ้าเพื่อนๆเอาเท่ากันก็โค้งไปได้เลยนะคะ ชาย ชายกระโปรงนี่ก็โค้งไปได้เลย อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว แต่ถ้าจะเอาเหมือนตัวนั้นก็คือลงไปประมาณ สี่ นิ้ว หลังก็จะย้อยลงไปประมาณ สี่ นิ้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาได้แล้วเรามา ปรับตรงวงแขนไหล่นิดนึงนะคะ ชายกระโปรงเสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เวลาวางก็จะไม่มีรอยต่อเป็นซิปหลัง ตอนนี้เราจะมาดูวงแขนนิดนึง เอาชิ้นไหล่กับชิ้นไหล่นะคะ ไหล่เราจะล้ำขึ้นมาอยู่ที่ สองเซน คอหลังนะคะ จากจนจุด จุดซิปเนี่ยต้องเข้ามาประมาณกระเบียดหนึ่งนะคะ แต่คอเนี่ยเขาไม่กว้างพอเราไม่ต้องปิด แต่เราเก็บตรงซิปเนี่ย กระเบียดหนึ่งค่ะ ทุกตัวนะคะ ถ้าเป็นซิปหลังเนี่ยเก็บไปเลยค่ะ เราก็จะใช้จุดนี้แทนนะคะ ตรงนี้เราจะล้ำ ล้ำขึ้นมาสองเซน ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโชว์วงแขนคือบ่าหน้าเนี่ยพอดี เราก็เอาเส้นนี้เลย แต่ถ้าออกงานเนี่ยเราจะเห็นนิดๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับชุด เพื่อนๆขอมา อี พี ที่ยี่สิบสาม ก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ